หลายคนบอกว่า ESG เนี่ยทำไปไม่เห็นทำให้กำไรเลยทำแล้วไม่เห็น ตอบโจทย์ผลกำไรผู้ถือหุ้นเลย มีแต่ค่าใช้จ่ายทำโน่นทำนี่จ่ายไปไม่ครบ การนำค่าใช้จ่ายต่างๆ ไปลงทุนในเรื่องของ ESG เนี่ยโดยการใช้นวัตกรรมในการที่จะมาลดค่าใช้จ่ายนะด้วยข้อบังคับต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยต้องวางรากฐานให้กับบริษัทจดทะเบียนและคู่ค้าของเขา เพราะว่าเรา เป็นส่วนใหญ่ของตลาดทุนเป็นตัว GDP ใหญ่ของประเทศ ถ้าตัวบริษัท ในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยไม่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็ยากมาก ความยั่งยืนที่เป็นประเด็นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย แต่เป็นประเด็นของโลกนะครับ มันเริ่มจากเรื่องสิ่งแวดล้อม มันเริ่มจาก SDG ของ UN ซึ่งก็ทำกันมานาน แต่ว่าคนก็อิกนอจนกระทั่งมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม ก็เลยเริ่มบังคับเราอย่างนี้ดีกว่า ตลาดทุนก็เลยเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สำคัญ มันก็เลยทำให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยต้องวางรากฐานในเรื่องนี้ ให้กับบริษัทจดทะเบียนและคู่ค้าของเขา เพราะว่าเรา เป็นส่วนใหญ่ของตลาดทุนเป็น GDP ใหญ่ของประเทศ ถ้าตัวบริษัท ในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยไม่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็ยากมาก ตลาดหลักทรัพย์เริ่มเรื่อง governance มาก่อน นะในปี 40 หลังจากเกิดวิกฤตนะฮะหลังๆมา เรื่อง governance ก็ที่จริงแล้วมันก็สำคัญ แต่ว่าจริงๆ เรื่อง E กับเรื่อง S เนี่ยมาทีหลังงั้นการกำหนดเรื่องกฎเกณฑ์ เรื่องการ compliance เรื่องการที่บริษัทจดทะเบียนต้องทำโน่นทำนี่ เพื่อจะกำหนดแนวทางกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับทั้ง E สิ่งแวดล้อม ควรจะเป็นยังไง เรื่อง S Social เป็นยังไง และเรื่อง G ต้องเป็นยังไงขั้นต่ำนะนี่คือกฎระเบียบ หลายคนบอกว่า ESG เนี่ยทำไปไม่เห็นทำให้กำไรเลย มีแต่ค่าใช้จ่ายทำโน่นทำนี่จ่ายไปไม่ครบ การนำค่าใช้จ่ายต่างๆ ไปลงทุนในเรื่องของ ESG เนี่ยโดยการใช้นวัตกรรมในการที่จะมาลดค่าใช้จ่าย เช่นบอกว่าเป็นเรื่องของ BCG นะฮะให้มันเป็น Circular Economy นะครับหรือว่าเป็นเรื่องของคาร์บอน เรื่องของการผลิตสินค้าที่หมุนเวียนไม่ว่าเรื่องไฟฟ้า solar roof ไม่ว่าเรื่องน้ำเสียเรื่องต่างๆเนี่ยซึ่งการทำพวกนี้มันก็วัดได้ การวัดได้ทำไง ก็ใช้นวัตกรรมในการวัด หรือใช้นวัตกรรมในการทำยังไงให้ต้นทุนลดลงทำยังไงให้การผลิตเนี่ยตอบโจทย์ แล้วก็ทำให้สินค้าเหล่านั้นน่ะ ขายได้ เพราะว่าพอคนเริ่มมีความรู้ที่เราวางพื้นฐานมาข้อ 1 ข้อ 2 ผู้บริโภคก็บอกว่าอ๋อ ฉันควรจะซื้อสินค้าที่มันผลิตโดยที่ มี ESG ที่ประเมินได้ที่วัดได้ทำให้ เป็นโอกาสของเจ้าของธุรกิจที่ สามารถสร้าง ยอดขายสร้างลูกค้าที่เชื่อในแบรนด์สุดท้ายก็คือว่า คนในองค์กร ทุกคนก็ เขาเรียกว่ามี DNA ของสิ่งเหล่านี้นะครับ คู่ค้าก็มีสิ่งเหล่านี้บริษัทก็ยั่งยืนเพราะธุรกิจมันก็สามารถปรับตัวได้ประเทศสังคมก็ยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับการที่จะมุ่งสู่ความยั่งยืนได้มันก็ต้องมีองค์ประกอบซึ่งความสำเร็จแบบนี้มันต้องใช้เวลา ปี 2569 เราก็จะไปอีกไกลเลยก็ว่าเราตอนนี้เราจะไม่ประเมินจากที่แบบสอบถามแล้วเราจะเอา FTSE Russell ของระดับโลกเข้ามาประเมิน ทีนี้การประเมินเนี่ยเราก็จะมี guideline บริษัทเวียนก็ต้องทำตามนั้นนะนอกจากข้อมูลที่ตลาดจัดให้เนี่ยตลาดก็จะมีแพลตฟอร์มองค์ความรู้จัดอบรม พร้อมทั้งมีตัวอย่างที่กรณีศึกษาเอางี้ดีกว่าให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยมองเห็นว่าอ๋อ ESG นี่เป็นเรื่องของโอกาสในทางธุรกิจ ไม่ใช่แค่เป็นต้นทุนในทางธุรกิจเพราะเราเนี่ยครับพอเขาเห็นประโยชน์เนี่ยเขาก็จะเริ่มเข้ามามีส่วนร่วม สิ่งที่ผมอยากจะทำอีกส่วนนึงก็เรียกว่า social enterprise ก็คือว่าเอาบริษัทจดทะเบียนมาช่วยร่วมมือกันทำโครงการที่มีความยั่งยืนทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมในการปลูกป่าในการลดคาร์บอน footprint มีแอปพลิเคชัน มีอะไรยังไงมา แล้วก็สามารถทำโครงการที่ครบวงจรหมายความว่าสิ่งแวดล้อมก็ดี โซเชียลก็ได้